โอเค พร้อม ปริศนาแท่นน้ำหนัก รูป รีบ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  เก็บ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  แล้วคือมันก็เปิดค้างเลยนะ ใช่ไหม โอเค เปิดค้าง
Bet you can't keep up with me.
นะจุดนี้นะ ทางใต้ของเขาเทียนเฮง มีปริศนา ดังนั้นต่อเลยหินแสงใช่ไหมโอเค ทีละหนึ่ง สอง อ๋อ โอเคก็ ลากไปทั้ง3ดวง กันเลยทีเดียว ตรงไหนอีก อ๋อ ข้างบนนั้นอีก โอเค ไม่ทันเวลา แหงนั่น ไม่ทันเวลา โอเค ไป เอาใหม่ ทำยังไงให้ทัน ก็คือตั้งใจไปเลยแค่นั้นเอง โอเค ไป ต้องรอเกิดฮะ แล้ว ไป โอเค เรียบร้อยไหม ได้มา โอ้โห ลัก ลักชัวริส พิเศษเชสฮะ โอ้ย ของตน โอเค โชคดีที่ไม่ ลงลึกไปในน้ำ โอเคนะ จุดนี้นะ ทางใต้ของเขาเทียนเฮง